สวัสดีค่ะทุกคนจากวิดีโอที่แล้วนะคะ ที่เราบอกว่าเดี๋ยวคลิปนี้จะมาแกะอัลบั้มกัน ก็คือวันนี้นะคะเราจะมา unbox อัลบั้ม NCT สองพันยี่สิบ Resonance Part ทู เป็น Departure Version นะคะ สำหรับอัลบั้มนี้นะคะ เราก็ pre กับร้านใน Twitter ไปเหมือนเดิมเลย แต่ว่าเป็นคนละร้านกับที่เรา pre Arrival นะคะ เพราะว่าตอนที่ Arrival ออกเนี่ย ทางร้านไม่ได้รับ pre เนาะเราก็เลยต้อง pre แยกร้านกัน แล้วก็ด้วยความที่แบบเออตอนที่อัลบั้มส่งออกของ Departure อะคือเหมือนมันมีมีปัญหาใช่ไหมที่เขาต้องตีอัลบั้มคืน ก็เลยทำให้ได้ของช้ากว่า Arrival ไปประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะคะ แล้วก็แบบรู้สึกประทับใจในการแพ็คอัลบั้มของทั้งสองร้านที่ pre มากเลยนะคะ ทั้งเวอร์ Depart แล้วก็เวอร์ Arrival เลยนะคะ คือแพ็คมาดีมากๆ แล้วก็ของแถมน่ารักมากๆทั้งสองร้านเลย อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์เนาะที่ถ้าเราจำไม่ผิดคือเป็นสติกเกอร์ที่เหมือน เอส เอ็ม แถมให้ใช่ไหมที่แบบเอออัลบั้มมันล่าช้ากว่ากำหนดอะไรแบบเนี้ยก็คือเป็นสติกเกอร์ที่ไม่กล้าใช้อีกแล้วนะคะอันนี้แบบซื้อมาเก็บไว้บูชาอะไรทำนองเนี้ย ส่วนชิ้นต่อไปเป็นของแถมของทางร้านนะคะ ก็คือกระจกเนาะเป็นกระจกน่ารักน่ารักแบบนี้พกพาไปไหนมาไหนสะดวกมาก ก็คือเราสั่งไปสองอัลบั้มก็จะได้มาสองชิ้นนะคะ แล้วก็อันต่อไปเป็นสติกเกอร์ชื่อ member นะคะ อันนี้คือเลือก mem ไม่ได้เนาะเราก็ได้ของพี่ไทอิวกับเฉินเลอร์มา ก็ชิ้นต่อไปเป็น keyring นะคะ อันนี้เลือก mem ได้เราก็เลยเลือกเจโน่จามินมาเนาะ ของแถมชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็คือโปสเตอร์นั่นเอง อันนี้ก็เลือก member ได้นะคะ เราก็เลือกเจโน่จามินมาเนาะ แล้วก็เราอะเคยสั่งอัลบั้ม part หนึ่งกับร้านนี้ไปเหมือนกัน แต่ว่าตอนนั้นอะเราไม่ได้คิดว่าจะทำเป็นคลิป unbox เนาะ เราก็เลยลบวิดีโอไปแล้ว เราได้สติกเกอร์ของเซตนี้มานะคะ ที่เห็นหลักๆก็เห็นโดยองเนาะ จีซอง มาร์ค ลูคัส หยางหยาง โชทาโร่ อะไรประมาณนี้ แล้วก็มีแถมเป็นโปสเตอร์ใบใหญ่ๆแบบนี้มานะคะ คือจริงๆอะเราก็เลือกแบบแกะการ์ดไปนะคะ แต่ว่าทางร้านเนี้ยเขาไม่ได้บอกว่าคนไหนได้การ์ดใคร เขาจะบอกเป็นแบบว่าแกะได้เมมไหนบ้างนะคะ ซึ่งเราอะลองไล่คิวดูแล้วเราคิดว่าเราน่าจะได้เจโน่กับจีซองนะคะ เพราะว่าเราอะกรอกฟอร์มแบบ มือไม่ไวอะมือแข็งอะทุกคน ก็เลยชวดน้องจามินไปนะคะ ถึงเราจะดูไม่ค่อยตื่นเต้นแต่จริงๆแล้วคือเราตื่นเต้นมากนะคะทุกคน แบบถ้ามีโอกาสก็ว่าจะลองซื้ออัลบั้มแบบที่ไม่แกะมาลุ้นการ์ดเองบ้าง สำหรับ photocard นะคะ เราได้ เจโน่นั่นเองค่ะ ก็ถือว่าได้ตามที่เราคิดนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวมารอดูอีกรอบนึงดีกว่าว่าจะได้จีซองแบบที่เราคิดไหมนะคะ ได้เจโน่อีกแล้ว โอ้ยได้เจโน่สองอันเลย เจโน่นะคะ ไอ ดี แล้วก็ photocard ก็คือ เจโน่ โอ้ยได้เจโน่ได้เจโน่ทั้งสองอัลบั้มเลยทุกคน เอาจริงนี่คือแบบเกินคาดมาก คือแบบใจไปอยู่จีซอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะทุกคน ไม่คิดว่าแบบจะได้เจโน่ทั้งสองอัลบั้มเลย คือแบบดีใจมาก และนี่ก็คือ การ์ดที่แกะได้ แล้วก็ การ์ดที่ได้มาวันนี้นะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ